สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO CHANNEL วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องแผนรักลวงใจ ในตอนที่ 21-24 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งเป็นตอนจบแล้วถ้าพร้อมเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะนางเอกเข้าห้องทำงานมากูเหยียนก็ซื้อดอกลิลลี่มามอบนางเอกเพื่อแทนสัญลักษณ์แห่งความรักนางเอกก็เกรงใจกูเหยียนขอนางเอกเป็นแฟนเธอเลยบอกว่าตอนนี้เธอยังเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วอยู่เขาเป็นผู้ชายที่เก่งคงมีคนแอบชอบเขาเยอะอยู่แล้วเจียได้ยินอย่างนั้นก็ทนไม่ได้เลยให้นางเอกออกไปเซ็นเอกสารสำคัญพนักงานที่บริษัทพระเอกซุบซิบกันว่าช่วงนี้กู้เหยียนตามจีบนางเอกหนักมากไม่เหมือนพระเอกที่เอาแต่ทำหน้าบึ้งไปวันๆพระเอกเข้ามาได้ยินก็อยากหยุดแผนการทันทีเลยค่ะจึงให้เขาเชื่อใจนางเอกและเชื่อในความหล่อของตัวเองและแนะนำให้พระเอกหัวเราะให้มากขึ้นเมื่อพระเอกลองทำมันก็ดูปลอมมากเฟยเอ๋อเดินมาหาเจียเธอเสนอวิธีให้กู้เหยียนยอมรับเจียให้ได้ของที่เธอชอบก็ต้องแย่งมาสิปล่อยไปแบบนี้มีหวังกู้เหยียนได้เป็นแฟนนางเอกแน่ๆเฟยเอ๋อเลยหาผู้ชายคนอื่นให้นางเอกนางเอกดูเจียที่เธอใช้จักรเย็บผ้าเพราะมันทำลายสิ่งแวดล้อมเจียจึงรีบมาหากู้เหยียนเพราะคิดถึงเขาทำไมเขาถึงให้นางเอกฉีกหน้าเธอตลอดเวลากู้เหยียนบอกว่าถ้าไม่อยากให้นางเอกจับได้ก็ต้องทนไปก่อนและบอกกับเจียว่าถ้าเรื่องนี้จบลงเขาจะแต่งงานกับเธอไม่เจียมีความสุขอีกครั้งนางเอกกับพระเอกตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเจียเป็นคนของกู้เหยียนทำให้เธอเสียใจที่ไม่รู้ตัวเร็วกว่านี้นางเอกมาทำงานพระเอกก็ส่งข้อความมาอ้อนวันนี้ไปทำงานมีอะไรผิดปกติไหมเที่ยงนี้ทานอะไรดีตอบข้อความช้าพระเอกก็ทักมาถามไม่หยุดเจียนัดนางเอกออกมาเพราะมีคนติดต่อมาซื้อโรงงานของน้าหลานเลยต้องการลายเซ็นนางเอกเพราะธนาคารต้องมีหลักฐานทางการเงินนางเอกจิบชาที่เจียให้เธอมาพอเดินกลับมาที่รถก็รู้สึกเวียนหัวมากแต่นางเอกก็รีบส่ง location ไปหาพระเอกก่อนที่เธอจะหมดสติไปแล้วเฟยเอ๋อก็ลากนางเอกมาให้กู้เหยียนพระเอกก็รีบเข้ามาต่อยกู้เหยียนทันทีกู้เหยียนบอกพระเอกไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่าแต่เขาเองก็ถูกเฟยเอ๋อหลอกมาเหมือนกันพระเอกจึงให้เลขาจับตัวเฟยเอ๋อออกไปก่อนจะเข้ามาอุ้มนางเอกกลับมาที่บ้านก็คอยดูแลนางเอกอย่างห่วงใยพอนางเอกตื่นพระเอกก็วางมาเทมตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องไปบริษัทกู้แล้วนางเอกพยายามปัดพระเอกบอกว่าวันนี้เขาเห็นนางเอกนอนอยู่ตรงนั้นมันทำให้เขากลัวมากถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะทำยังไงบางทีอาจมีวิธีอื่นในการหาความจริงที่เหลือให้เขาจัดการเองก็พอนางเอกบอกเธอถูกเจียวางยาครั้งหน้าจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเธอจะระวังให้มากขึ้นพระเอกบอกไม่มีครั้งหน้าแล้วนางเอกก็สัญญาว่าเธอจะไม่ทำพลาดอีกพระเอกบ่นครั้งนี้ถ้าเขาไปไม่ทันจะทำยังไงเขาเป็นสามีนางเอกเขาไม่อยากให้เธอเข้าไปเสี่ยงนางเอกขอโทษเธอผิดไปแล้วคราวหน้าเธอจะเชื่อฟังเขา นายจึงถามเรื่องของเฟยเอ๋อพระเอกจึงเล่าว่าพ่อแม่ของเขารับเฟยเอ๋อมาเลี้ยงจากบ้านเด็กกำพร้า และเธอก็เป็นเด็กดีมาตลอด เขาคอยปกป้องเธอ ก่อนพ่อแม่จะเสียชีวิตก็กำชับให้เขาดูแลเฟยเอ๋อให้ดี แต่ภายหลังเขารู้ว่าเธอมีใจให้เขาจึงพยายามตีตัวออกห่าง คิดว่าเธอคงตัดใจไปเอง คิดไม่ถึงว่าเธอจะสุดโต่งและทำร้ายนางเอก พระเอกได้รับสายว่าเฟยเอ๋อหนีไป จึงรีบมาบอกความจริงกับย่า ย่าขอโทษนางเอกที่ทำให้เธอต้องลำบาก และให้พวกเขาจัดการเฟยเอ๋อตามที่เห็นสมควรได้เลยนายเอกขอพระเอกไปบริษัทกู้เพราะมีเรื่องบางอย่างที่ยังทำไม่เสร็จ พระเอกก็หน้าบูดเป็นตูดลิงนายเอกจึงเข้ามาอ้อนว่าเธอจะรายงานกับเขาตลอดเวลาทำให้นางเอกใจอ่อน เจียได้รับโทรศัพท์ว่าน้าหลานจะฟื้นก็ตกใจรีบมาหากู้เหยียน ถ้านางเอกรู้ว่าที่น้าหลานเป็นแบบนี้เพราะฝีมือเธอจะทำยังไง เธอต้องไม่ปล่อยฉันไปแน่ ตอนนี้เฟยเอ๋ออยู่ที่บ้านของเธอ กู้เหยียนจึงบอกให้เจียรีบจัดการเรื่องของน้าหลานก่อน เจียจึงมาหาน้าหลาน เธอขอโทษ เธอรักเขามากจริงๆ จนยอมทำทุกอย่าง จึงเอาหน้ากากออกซิเจนของน้าหลานออก นางเอกเข้ามาเห็นพอดี เธอก็แกล้งไม่รู้เรื่อง นางเอกบอกเลิกสตอได้แล้ว เธอคิดว่าฉันไม่เห็นหรอ เมื่อกี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ การกระทำของเธอมันช่างเหมือนเฟยเอ๋อจริงๆ นางเอกบอกว่าน้าหลานตั้งใจยกโรงงานให้เธอสืบทอดกิจการ ตอนนั้นน้าหลานพยายามปกป้องภาพผีเสียงแม้ว่าจะทำให้โรงงานเจ๊งน้าหลานก็ยังยืนยันต้องผลิตมือเท่านั้น เจียจึงพยายามวางแผนให้น้าหลานเซ็นสัญญาบางอย่าง จากนั้นก็วางเพลิงโรงงาน คิดว่าโรงงานไฟไหม้ทุกอย่างก็คงจบเงินคงเป็นของเธอ แต่น้าหลานกลับเอาภาพผีเสียงไปจำนองทั้งที่มันเป็นของเธอน้าหลานจำนองให้กับบริษัทพระเอกทำให้เจียไม่พอใจมาก แต่ตอนนี้เงินก็อยู่ในบัญชีของเธอ เธอพยายามหาภาพผีเสียงเพราะต้องการร่วมมือกับบริษัทกู เรื่องออเดอร์เรื่องไฟไหม้โรงงาน เธอเป็นคนทำเองทั้งหมดทำให้น้าหลานโกรธมากจนหมดสติไป นางเอกถามที่เจียทำไปทั้งหมดเพราะกู้เหยียนใช่ไหม เจียไม่ยอมรับ บอกว่าเรื่องทั้งหมดเธอทำคนเดียวนางเอกจึงเอาหลักฐานทั้งหมดที่มี และบอกความจริงว่าเธอถูกกู้เหยียนหลอกใช้ แต่เจียก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดเธอทำคนเดียวไม่เกี่ยวกับเขา เจียหาว่านางเอกหลอกให้กู้เหยียนหลงรัก และภาพผีเสียงจริงๆแล้วมันเป็นของเธอนางเอกจึงบอกว่าน้าหลานตั้งใจยกภาพผีเสียงและโรงงานให้กับเธอทำให้เจียเสียใจมากนางเอกจึงบอกให้เธอไปมอบตัวซะ เลขามารายงานกู้เหยียนว่าเจียถูกจับได้แล้ว เขาจึงให้เลขาไปทำลายหลักฐานทุกอย่าง พระเอกมาหานางเอกและจับมือเธอ เขามีคำพูดหวานๆจะพูดกับเธอ จากนั้นก็เข้าไปหอมแก้ม พระเอกจับมือนางเอกต่อไปนี้นอกจากเรื่องของเขาไม่ต้องสนใจอะไรอีก นางเอกพูดเจียเป็นแค่ผู้หญิงโง่คนหนึ่งที่ถูกกู้เหยียนหลอกใช้เพราะความรัก พระเอกก็ไม่ว่าหยอดหวาน เขาก็รักนางเอกเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาจะไม่มีวันปล่อยมือนางเอกเด็ดขาด นางเอกมาหาคริสและถามว่าวันนี้เขาตั้งใจเรียนไหม คริสก็บอกว่านางเอกเลิกขี้บ่นบ้างได้ไหม ผู้ชายอย่างพวกเรารู้สึกกดดันมาก นางเอกจึงหอมคริส พระเอกก็อ้อนให้หอมเขาบ้าง ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขกัน เฟยเอ๋อก็แอบมองพวกเขาอยู่ แล้วเจียก็ตัดสินใจมามอบตัว พระเอกเข้ามากอดนางเอกแล้วบอกว่าเขากับคริสจะอยู่ข้างนางเอกตลอดไป นางเอกขอไปเจอกู้เหยียน พระเอกก็ขอไปด้วยนางเอกมาหากู้เหยียนและถามว่าทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรเพื่อเจียบ้างเจียยอมรับผิดทุกอย่างเพื่อปกป้องเขา แต่เขากลับแกล้งไม่รู้เรื่องไม่ละอายใจบ้างหรอ กู้เหยียนก็ยังปฏิเสธนางเอกไม่เข้าใจว่าเขาจะแก้แค้นพระเอกไปเพื่ออะไร กู้เหยียนก็ยังแกล้งเป็นคนดีต่อไป ส่วนพระเอกตอนนี้เขาก็อาการกำเริบเลขาจะบอกนางเอก พระเอกก็ห้ามไม่ให้บอกรออีกหน่อยเถอะเขาอยากใช้โอกาสนี้ตอนนี้ตาเขามองเห็นดูแลนางเอกให้ดี พระเอกขอดูวิดีโอตอนที่ขอนางเอกแต่งงานอีกครั้งเพราะเขาลืมมันไปแล้วนางเอกเดินเข้ามาในห้องที่โรงแรมพระเอกก็เตรียมห้องสุดโรแมนติกไว้ให้กับนางเอกเขาเข้ามาก็คุกเข่าลงผมรู้ว่าผมมีหลายเรื่องที่ผมยังทำได้ไม่ดีพอแต่ผมจะพยายามทำมันให้ดีที่สุดผมจะรักคุณไปตลอดกาลคุณจะให้โอกาสผมได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่งงานกับผมได้ไหมและพวกเขาทั้งคู่ก็จูบกันด้วยความดูดดื่มท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกก่อน featuring กันอย่างดูดดื่มตื่นเช้ามาก็จูบกันด้วยความคิดถึงพระเอกจะอู้งานนางเอกก็บ่นให้พระเอกไปทำงานพระเอกขอนอนต่ออีกแป๊บแล้วอ้อนให้นางเอกจูบนางเอกมาทำงานที่โกดังเก็บเสื้อผ้าก็เกิดเรื่องส่วนพระเอกก็มาดูสถานที่จัดงานแต่งงานกับเลขานางเอกโดนเฟยเอ๋อหลอกมาที่โกดังเธอจะจุดไฟเผาโรงงานและจะฆ่านางเอกไปพร้อมกับเธอเพราะนางเอกทำลายทุกอย่างพระเอกก็รีบเข้ามาช่วยนางเอกเขาให้โอกาสเฟยเอ๋อครั้งแล้วครั้งเล่าเฟยเอ๋อให้พระเอกมาอยู่กับเธอแล้วเธอจะยอมปล่อยนางเอกไปพระเอกก็รีบกระโดดไปรับกล่องจุดไฟเฟยเอ๋อเข้ามาทำร้ายนางเอกพระเอกก็รีบเข้ามาช่วยไว้จนชั้นวางหล่นทับตัวเขาทำให้พระเอกต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนพระเอกนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์ก๊อปปี้งานกระทบต่อจิตใจนางเอกมากเขาตัดสินใจขับรถไปหานางเอกที่สนามบินแต่กลับเกิดอุบัติเหตุพระเอกฟื้นมาก็รีบขอโทษนางเอกเขาควรปกป้องเธอให้ดีกว่านี้ไม่ควรตัดปัญหาผมขอโทษที่จำเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้แล้วพระเอกก็เริ่มมองไม่เห็นจึงให้นางเอกกับย่าไปทำซุปมาให้กินหมอบอกกับพระเอกว่าเขาต้องผ่าตัดด่วนแต่พระเอกก็ยังไม่ยอมผ่าเพราะว่าเป็นห่วงบริษัทและคิดว่าตอนนี้ความรักของเขากับนางเอกยังไม่มั่นคงมากพอเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเขาไม่รู้จะบอกเธอยังไงถ้าเขาไม่ฟื้นขึ้นมาอีกนางเอกเดินมาพอดีเลยถามว่ามีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอกเธอหรอแต่พระเอกก็ขอให้หมอเก็บเป็นความลับกู้เหยียนชวนหุ้นส่วนพระเอกมาตีกอล์ฟและเสนอช่วยเอาบริษัทพระเอกมาเป็นของหุ้นส่วนพระเอกกำลังอ่านเอกสารตาเขาก็มองไม่เห็นจึงให้เลขาอ่านให้ฟังแต่เพื่อนก็มาลากเลขาออกไปจัดการเรื่องราวความรักนายเห็นพระเอกเซ็นเอกสารอยู่นานก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเลขาเห็นลูกน้องกู้เหยียนมาที่โรงพยาบาลก็รีบหลบโดยดึงเพื่อนนางเอกมาจูบทำเอาเพื่อนนางเอกเขินไม่น้อยและชวนเขาไป featuring ที่บ้านเพราะที่โรงพยาบาลไม่สะดวกนางเอกคาดคั้นจากพระเอกว่าตกลงเขาเป็นอะไรกันแน่พระเอกเลยต้องบอกความจริงตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาเขาก็มองเห็นไม่ชัดตอนนี้ก็มองเห็นแค่ลางๆนางเอกถามทำไมถึงไม่ยอมบอกเธอพระเอกอธิบายเขาไม่อยากให้นางเอกเป็นห่วงนางเอกเลยบอกว่าเราเป็นสามีภรรยากันนะช่วงที่อยู่คนเดียวในความมืดคงทรมานมากใช่ไหมจับมือพระเอกยังห่วงใย พระเอกหยอดมีคนอยู่ผมไม่ทรมานสักนิดตรงกันข้ามกลับเป็นคุณที่ต้องเหนื่อยด้านเลขาก็ตามมาหาเพื่อนนางเอกเขาบอกว่าจะทำให้เธอเห็นว่าเขาคิดไปไกลแค่ไหนและกำลังจะเข้าไปจูบแต่คริสก็ดันเดินเข้ามาขัดจังหวะนางเอกตามมาดูแลพระเอกที่บริษัทพระเอกสัญญาว่าเขาจะไม่ทำพลาดพระเอกประกาศกับหุ้นส่วนทุกคนว่ากิจการที่หยาดีเกินคาดบริษัทตัดสินใจไปเปิดตลาดที่ยุโรปเขาจะไปสำรวจตลาดด้วยตัวเองในช่วงที่เขาไม่อยู่นายเอกจะขึ้นเป็นประธานบริษัทแทนเขาแต่ผู้ถือหุ้นหลายคนก็ดูไม่ค่อยพอใจหุ้นส่วนมาบอกกับกู้เหยียนดูเหมือนว่าพระเอกจะมีความลับบางอย่างกู้เหยียนเลยขอให้เขาแนะนำคนที่จะขายหุ้นให้เพื่อให้กู้เหยียนกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทและเหยียบพระเอกให้จมดินคริสบอกให้พระเอกรักษาตัวให้หายผมเป็นลูกผู้ชายจะดูแลบ้านเองแล้วจะปกป้องนางเอกให้ดีนายเอกจึงเข้ามากอดนายเอกมาส่งพระเอกเพื่อนนายเอกมาส่งเลขาพวกเขาบอกลากันพระเอกสัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดีเลขาก็เข้ามาจูบเพื่อนก่อนไปนายเอกมาดูงานที่บริษัทตอนนี้เธอก็บอกพระเอกว่ากำลังคัดเลือกนักออกแบบหน้าใหม่อยู่ส่วนกู้เหยียนก็ซื้อหุ้นได้เป็นจำนวนมากแล้วและประกาศข่าวว่าพระเอกมีอาการป่วยจึงต้องไปรักษาตัวที่ต่างประเทศทำให้หุ้นบริษัทตกอย่างหนักผู้ถือหุ้นพากันโวยวายนายจึงต้องมาอธิบายให้ทุกคนฟังกู้เหยียนมาร่วมประชุมด้วยเพราะตอนนี้เขาเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเหมือนกันผู้ถือหุ้นเสนอให้ถอดถอนพระเอกและนางเอกออกจากตำแหน่งเพราะพระเอกไม่มีความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแล้วในขณะที่นางเอกกำลังเครียดพระเอกก็เดินมาเท่เข้ามาและถามใครจะถอดถอนผมหรอทำเอาผู้ถือหุ้นผิดหวังมากเพราะในประวัติการรักษาเขาใกล้ตายแล้วพระเอกจึงเอาประวัติการรักษามาให้ดูเขาแข็งแรงมากกู้เหยียนจึงประกาศกับพระเอกว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นมีอำนาจในการตัดสินใจเหมือนกันพระเอกจึงเอาหุ้นที่เขาซื้อมาจากบริษัทกู้ให้กู้เหยียนดูบ้างทำเอาเขาสงสัยว่าพระเอกรู้ได้ยังไงพระเอกจึงบอกว่าเขาสงสัยกู้เหยียนมานานแล้วตั้งแต่เรื่องภาพผีเสียงคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือเขาพระเอกจึงเริ่มซื้อหุ้นบริษัทกู้สะสมไว้และวางแผนกับผู้ถือหุ้นที่เป็นลุงของเขาหักหลังกู้เหยียนแล้วแกล้งทำทีไปต่างประเทศแต่แอบซ่อนตัวอยู่เพื่อจัดการเรื่องราวทุกอย่างพระเอกกอดและอ้อนนางเอกเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยกู้เหยียนก็บอกว่าเขาไม่สนยังไงเขาก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทยังไงประธานกู้ก็คงไม่โง่ขายหุ้นให้เขาพระเอกจึงบอกว่าหุ้นที่เขาไปจำนองไว้เป็นบริษัทของพระเอกเองทำเอากู้เหยียนแค้นหนักมากเมื่อประชุมเสร็จพระเอกก็เป็นลมไปทำให้นางเอกเป็นห่วงมากพระเอกมาที่โรงพยาบาลหมอก็บอกกับนางเอกว่าอัตราการผ่าตัดมีโอกาสสำเร็จไม่ถึง 50% พระเอกเมื่อได้ยินก็กังวลนางเอกจะไปผ่าตัดกับเขาที่ต่างประเทศพระเอกก็ปฏิเสธเขาบอกว่าเขารักชีวิตตอนนี้มากเขาไม่อยากเสี่ยงกับอะไรที่ไม่แน่นอนนางเอกสัญญาว่าจะหาหมอที่ดีที่สุดให้เขานางเอกร้องไห้เธอต้องกลัวทุกวันว่าเขาจะจากไปวันไหนและโกรธพระเอกที่ไม่ยอมผ่าตัดทั้งคู่ร้องไห้เสียใจ คริสมาเยี่ยมพระเอกที่โรงพยาบาลไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกจะต้องมาอยู่โรงพยาบาลด้วยเขาไม่ชอบให้พระเอกอยู่ในที่แบบนี้นางเอกมาหาพระเอกก็ยิ้มออกแต่เขากลับมาที่บ้านก็มองอาหารแทบไม่เห็นคริสให้นางเอกป้อนข้าวให้พระเอกเขาเห็นแล้วทนไม่ได้แต่เธอก็ยังงอนอยู่เลยบอกว่าพระเอกเขากินเองได้พระเอกจึงพยายามต่อไป นางเอกเห็นท่าไม่ดีก็ใจอ่อนป้อนให้คริสชวนนางเอกและพระเอกไปดูอควาเรียมด้วยกันนางเอกบอกว่าตอนนี้พระเอกตาไม่ค่อยดีแต่คริสก็อยากทำให้พวกเขาดีกันและพวกเขาจับมือกันพอเห็นฉลามคริสก็รีบวิ่งไปนางเอกจึงรีบตามไปดูคริสพระเอกยืนหนาวสั่นและเวียนหัวอยู่คนเดียวเขาพยายามเรียกนางเอกและคริสแต่ก็หาใครไม่เจอจนหัวของเขาชนเข้ากับอควาเรียมคริสเห็นพระเอกร้องไห้ก็รีบเข้ามากอดนางเอกก็รีบเข้ามากอดทั้งคู่เธออยู่ที่นี่กับเขาตลอดเวลาพระเอกขอให้นางเอกและคริสไปผ่าตัดกับเขาที่ต่างประเทศพระเอกมาเปิดเซฟเพื่อทำพินัยกรรมให้นางเอกนางเอกเข้ามาเขาก็รีบซ่อนพินัยกรรมเธอเอานาฬิกามาให้เขาใส่ถ้าเขาหายไปอีกเธอจะได้หาเจอนางเอกร้องไห้เพราะกังวลพระเอกสัญญาว่าเขาจะอยู่เฝ้าดูการเติบโตของคริสและเป็นสามีที่ดีของเธอกู้เหยียนก็มารับตัวคริสไปและให้พระเอกมาเจอกับเขาพระเอกจะไปรับคริสด้วยตัวเองแต่นางเอกก็อดเป็นห่วงไม่ได้จึงตามมาดูแต่ก็มีรถมาจอดขวางนางเอกลงมาดูอีกทีพระเอกก็ไม่อยู่แล้วกู้เหยียนพาพระเอกมาที่ตึกร้างเขาจึงใส่นาฬิกาที่นางเอกให้ไว้ในรถเขาถามพระเอกว่าจำที่นี่ได้ไหมเมื่อ22 ปีก่อนพระเอกจึงบอกน่าจะเป็นสวนสาธารณะกู้เหยียนขอให้เขานึกต่อพระเอกจึงคิดได้ว่าเขาเคยช่วยเด็กคนหนึ่งไว้เพราะโดนรุมทำร้ายพวกเขาตกลงเป็นเพื่อนกันเมื่อพระเอกรู้ว่ากู้เหยียนไม่มีพ่อแม่จึงอาสาให้พ่อแม่ของเขารับกู้เหยียนมาเลี้ยงพระเอกจึงพาพ่อแม่มาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่ก็หากู้เหยียนไม่เจอแม่เห็นเฟยเอ๋อน่ารักจึงรับเธอไปเลี้ยงแทนกู้เหยียนถูกจับขังไว้เพราะเขาป่วยพระเอกไม่เข้าใจทำไมเขาไปแล้วหาไม่เจอกู้เหยียนจึงบอกว่าเขารอพระเอกตั้งนานให้มารับเขาไปเลี้ยงแต่พระเอกก็ไม่ทำตามสัญญาถ้าตอนนั้นพ่อแม่ของพระเอกรับเขาไปเลี้ยงเขาคงไม่ต้องอยู่ตระกูลกู้พระเอกบอกแต่เขาเป็นลูกของประธานกู้นี่ได้ไปอยู่กับพ่อน่าจะมีความสุขมากกว่าแต่กู้เหยียนก็เล่าว่าตั้งแต่เขาไปอยู่บ้านประธานกู้เขาก็โดนกู้เจ๋อทำร้ายมาตลอดและใช้เขาเหมือนคนรับใช้พระเอกเล่นกับเฟยเอ๋อจนลืมเขาไปพระเอกบอกว่าเขาตามหากู้เหยียนมาตลอดตั้งแต่ที่บ้านเด็กกำพร้าแต่พวกเขาบอกว่าพ่อตัวจริงมารับไปแล้วแต่กู้เหยียนก็ไม่เชื่อคริสวิ่งออกมาพระเอกและกู้เหยียนกลัวว่าคริสจะตกลงไปทั้งคู่เลยรีบวิ่งเข้ามากู้เหยียนช่วยคริสไว้ได้แต่พระเอกตกลงไปตำรวจมาจับตัวกู้เหยียนไปพระเอกขอบคุณที่ช่วยคริสไว้ครึ่งปีต่อมาพระเอกเห็นนางเอกหลับอยู่ก็มาเรียกให้ไปนอนข้างบนกันและชวนนางเอกไปฮันนีมูนพระเอกกำลังจะจูบนางเอกคริสก็มาห้ามเขาต้องปกป้องนางเอกเพราะตอนนี้ในท้องมีน้องอยู่พวกเขากอดกันอย่างมีความสุขนางเอกกอดพระเอกและขอให้เขาเล่านิทานให้ฟัง พวกเขากอดกันด้วยความคลั่งรัก พระเอกก็เล่าเรื่องของตัวเอง เขากลายเป็นคนที่เย็นชา เพราะพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตตอนอายุ 18 เขาต้องแบกรับบริษัทไว้คนเดียว จนวันหนึ่งเขามาเจอรอยยิ้มของนางเอกทำให้เขาสดใสขึ้นอีกครั้ง นางเอกกับพระเอกมาเที่ยวกัน คริสก็จีบสาวเป็นแล้วทำเอานางเอกพูดสงสัยจะได้ยีนเด่นมาจากพ่อ เมื่อพระเอกเห็นนางเอกใส่ชุดโป๊ก็บ่นคุณมีสามีแล้วนะ นางเอกพูดจะให้ฉันใส่มิดชิดหรือไง ร้อนตับแตกขนาดนี้ แล้วพวกเขาก็มาสวีทกันบนชายหาด ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข พระเอกฝากชีวิตที่เหลือไว้กับนางเอก แล้วเข้าไปจูบกันอย่างดูดื่มทำเอาคริสหัวจะปวด นี่มันช่างไม่เหมาะกับเด็กเลยจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์จีนเรื่องแผนรักลวงใจ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ